ลูกมันลูกมัน ลูกมันลูกมัน
อุ้ย
ลูกมันอยู่นี่
นี่นี่ลูกนี่นี่นี่จ้ะเก็บจิกหัวยาเลยจ้ะ เฮ้ย
ที่ขี่รถหัวเรานี่
ที่ตีนะ
อืม
นี่อยู่ข้างเอ ร้านกาแฟ คาเฟ่ นี่จ้ะ เดินกินนั่งกินอิ่มแล้ว นี่ลูกเดินต่อจักหน่อยนึงจ้ะ ดอกไม้สวยๆ ดูฝั่งนี้กันเนาะจ้ะ ดูฝั่งนี้กันยายเอาเขานั่ง อ๋อ นั่งนี่ ดอกไม้สวยๆนี่ลบคนจักหน่อยกัน นี่ทางนี้สวยจ้ะ สวยเนาะ นี่สวยมาก นี่ ดูฝั่งนั้นมาแล้ว ยายอิ๋วอยู่ข้างหน้า มีการเพาะชำมีการนั่นพร้อม
ถ้าลูก ถ้าลูกเอาตังค์มาซื้อติมกิน
เอาไหมล่ะตังหนูมาเก กินไหมล่ะกินกาแฟไหมแก้วไหมล่ะ
ไม่แก้วดอก
ทำไมล่ะอยากกลับบ้านเนี่ย
นั่ง นั่ง
เจียวล้างมือ
ไม่
ถ้าอยากกินกาแฟก็นั่งได้หนูเอาตังมาอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่กาแฟไอติมไอติม
อยากกินไหมล่ะหลังเรื่อง มา นี่ดอกไม้นางห้องน้ำจ้ะระหว่างรอเพื่อนเพื่อนเข้าห้องน้ำ นี่ก็สวยเนาะ สีนี่สวยแต่ชื่อไม่เห็น โอ้ยออกแสบออกร้อนหนาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แดดร้อน นี่จ้ะ บนนี่ก็มี ระหว่างรอเพื่อนเข้าห้องน้ำก็ถ่ายให้ดูไปก่อน นี่อีกฝั่งทางนึง อันนี้ก็จะกระดอกอะไรเนาะก็งามเหมือนดอกเอกระเทียมป่าเนาะ แต่เป็นสีนี่ ต้นเขา กล้องก็ยังไม่ชิดไม่ไม่เพี้ยนไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อจะว่ากันเด้ออันนี้คือดอกหอมป่า ต้นหอมป่านี่จะเป็นแบบนี้ ยืดให้ดูเนาะ นี่ ต้นหอมป่าต้นเขาจะเป็นอยู่งี้กอก็ ก็จะเป็นกอกอนี่คือต้นเขา นี่ดอกเขาอันนี้ดอก อันนี้คือดอกเขาจ้ะ หอมป่าหอมป่า สวยๆเลยดอกไม้ สวย รอเพื่อนออกจากห้องน้ำเลย ไปอยากเข้าห้องน้ำกันดิ มีใหญ่สะอาดจ้ะ อันที่เราก็ต้องล้างมือ น้ำยาก็ตั้งไว้ให้ ดอกนี้ก็สวยเนาะ โอ้ยนายอยากไปเจ็บลงน้ำพริกเนาะขาก้านมันนั่นเถอะยาย
ดี อืม
น่ะเด็ดเปาะไปจิ้มน้ำพริกพี่น้องเลย
นี่อันนี้คือหุ่นไฮ
<laughs> พริกดอกนี้คือต้นกระเทียมเนาะ
คือรุ่นเออ
กระเทียมอันนี้ก็สีขาวสวยๆหน่อยๆ มันย้อนแสงเนาะ
นี่อันนี้มันเหมือนที่ยายนางเคยเก็บไปกิน
นี่จ้ะ
จะไปไหน
น่ากินได้ยาย
วัน
เด็ดไปกินจะกำด้วย <laughs> ก็ได้ไปอยู่ฮ่องกง
ไปแต่เท่
จ้ะ
สต็อกสต็อกโฮล
อือฮะ
คุลวล
ได้ไปอยู่ฮ่องกงดัง ไปอยู่ตะโนเวนานหลายไม่ดีจ้ะ <laughs> บอกใหญ่อยู่เด็ดไปได้ไปอยู่ฮ่องกงเดี๋ยวดูดอกไม้สีสวยนี่กันสีขาวนี่ คือจีหอมดีไปดมเนาะจ้ะมา คือจีหอมดีเห็นแล้วเห็นน่ะน่ะได้กลิ่นหอมมาจากหอมตัวไหน อ๋อไม่ใช่ดอกหอมนะ หอมดี
นี่หรือเปล่าดอกไอ้นั่นหรือเปล่า
โอ้หอมพี่น้องหอมหอมนี่ตัวนี้
ดอกที่บ้านเราไปโพสเกนอ่ะสีขาวสีเหลือง
นี่ นี่ อืมดอกนี้ก็เป็นกระปุ่มตะปามดีเนาะนี่ ต้นหอมใหญ่มั้งนี่ นี่ดอกเขา แต่คนละพันธุ์ก็หอมป่านุ่นหอมป่า แต่อันนี้หอมจะอะไรคือดอกกันนี่ อ่าพันธุ์ใหม่นี่พันธุ์ใหญ่นี่ นี่อีกสีนึงดอกหอมใหญ่ขึ้น จ้ะ ดอกหอมใหญ่นี่ นี่หอมน้อยหอมป่านี่ อันนี้คือที่หอมใหญ่คือกันอันนี้เนาะ นี่ก็เหมือนกับต้นกระเทียม นี่ก็ดอกต้นกุยช่ายวะอันนี้ยาย ไม่ใช่
ดูชื่อ
อันนี้ก็งามพี่น้อง นี่สีขาวที่จากยาที่โต๊ะเมื่อกี้นี่สีขาวนี่ชื่อเขาจะ อันนี้พันใหญ่แต่แท้หอมพันใหญ่ก็พันน้อยหอมป่านี่ แต่อันนี้อันใหญ่หอมบ้านวะนี่อันนี้หอมที่เขาซื้อกินกัน
โอ้ไอ้นี่มันชื่อเลิกแฟมิลี่
แต่อันนี้หอมป่าเห็นไหมอยู่แล้วกันได้ก็คนละแบบจ้ะ ก่อนนี่งามอุ้ย เอาไปจิ้มน้ำพริกจะกำสักไปพี่น้อง <laughs> ก็ได้ไปอยู่ฮ่องกงกัน ไปจ้ะไปต่อ
นี่
นี่ก็งามจ้ะ รูปทรงต้นเขายอดไอ้ก้านเขานี่คือเหมือน ไอ้พักบ้านเองนะ แต่ดอกเขา สวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ผัดใบละลายนี่ชื่อเขาอันนี้อีกตัวนึง ก็ชื่ออะไรนี่ชื่อเขา อ่านปะเก็ตไม่ถูก นี่จ้ะ แปลกๆดี
แม่น
ดูสองทางเลยจ้ะ
หอมต้นหอม ดูต้นหอม
กระเทียม
เออนี่ไง เขาเขียนนี่เลิก family คือกันเนี่ย
เออ อ้าวนี่ก็ชื่อกระเทียมครอบครัวอะไรอยู่บอกดูดูดูใช่ใช่ใช่เออ
นั่นไง มัน เลิก family
อือฮะนี่จ้ะ
มันจะใส่ใส่อัสเลิก
อืออืม
นี่ไง
จ้ะ
กูเด็ดแท้ๆ
แต่ไปอยู่ฮ่องกงดังมาเนี่ย ไป ตรงนี้งามๆพี่น้อง เหมือนเออใบเขาต้นเขาเหมือนดอกไอ้ต้น พักนอกหรือใบบงบกปันเรา แต่ดอกเขาจะสวยมากเลย
แก
แล้วก็อยู่น้ำค้างน้ำตกพร้อม สวยงามมากยายอิ๋วบอกทุนก็มี สวยๆเลยนะ น้ำตกไหลลงไปนู่น แดดกระซองนาพี่น้องเอ้ย ไปดูต่อกันจ้ะ ไปดูไอ้นี่ดอกนี่ก็สีขาว นี่อันนี้ สวยเหมือนกันแต่สีขาว ไปเดินต่อกันจ้ะพี่น้องไป เดินต่อหาไปดูทางมหาลัยก็ได้กลับบ้านกัน เดินดูต่อกันนะนี่จ้ะด้านหลัง นี่ก็สวยอันนี้ก็น้ำตกคือกันนะนี่
ธรรมชาติ
อ่ะ ดูวิวธรรมชาติจะอยู่บอกดู ไหน นี่
เกิดธรรมชาติ
ป่าธรรมชาติยังมีป่าหลงเหลืออยู่ตรงนี้ ข้างมหาลัยจ้ะบนนี่คือเรียกสวนหย่อมอะไรลืมไปแล้ว ไม่ได้ดู เด็กน้อยมาเขาก็มีที่ให้เล่นพร้อม นี่ที่เด็กน้อยปีนป่ายเล่น อยู่ด้านหลังของย่า นี่จ้ะวันจะอยู่เดินไปให้เด็กน้อยเล่น นี่บนย่าให้ดูเอ รอบๆสวนดอกไม้ก่อนยี่ไปโรงพยาบาลมหาลัยเนาะจ้ะ พูดผิดทุกที่เลย สวนดอกไม้อันนี้ วนดูจักแป๊บหนึ่ง อ่าฮะ นี่จ้ะดอกไม้มันยังไม่ขึ้นหลาย ไปจ้ะก็ว่าที่จะเดินค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆตามสวนดอกไม้ไปเนี่ยที่ไป พากันเดินไปทะลุมหาลัยไปดูดอกไม้มหาลัยที่สวยกว่า เพราะมันจะขึ้นมากกว่ากันนี่มัน ทั้งสวนหย่อมสวนดอกไม้กันนี่ ดอกไม้ยังขึ้นไม่เยอะ โอ้ยไอ้นี่ก็นาสีคนละสีเลยเนาะนี่งี้เดี๋ยวยายนากิน
เป็นน้ำเป็น
ซ้ำนี่ เว้ยน้ำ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  นี่จ้ะ กำลังนากินเลยนี่ ใช่เป็นบ้านของบ้านเองเองก็ ฮักเดือยอย่างงี้เนาะเรียกอะไร
ปัว
ฮักไอ้ไหลมัน นี่ ตาดแล้วก็ไปลวกจิ้มโอ้แซ่บเวอร์ พี่น้อง ยายอิ๋วน้ำลายไหลแหละ <laughs> คนชอบกินผักอีก ไปจ้ะเดินต่อกัน ตอนนี้เราก็ลัดเลาะป่ามา จะขึ้นไปไอ้ มหาลัยแล้วจ้ะ นี่ผักกูดผักอะไรเต็มเลยนี่ ข้างหลังยานี่นี่จ้ะผักกูด สองข้างทางเลยนี่ เราไอ้หยุดจากไอ้ สวนดอกไม้ตอนนี้เรากำลังปีนลัดป่าเขาไปมหาลัย เพื่อไปดูดอกไม้ตั้งมหาลัยอีกจ้ะเทินมาแล้ว ว่าดอกไม้กับสวนดอกไม้มันยังไม่เยอะ ไปจ้ะไปกันต่อโอ้เดินลุ่น ไปเจอกันสวนดอกไม้ทีเดียวไอ้มหาลัยทีเดียวจ้ะ นี่ตอนนี้ก็ถึงมหาลัยแล้วจ้ะพักกันนั่งพักหายเหนื่อยแล้วก็จิกลับ ไปดูเสียงนกเอ๋นางนวลร้อง แต่นี่มันละงกละเงินอยู่นั่น เล่นน้ำก็มีนกนางนวลทั้งนั้น นี่คือมหาลัยค่ะนี่ใจกลางของมหาลัย ที่สวนน้ำที่ว่าพี่คนไทยเขา ทำความสะอาดมา คดนั่นยานั่นอะไร คนไทยอยู่ทำงานอยู่นี่เยอะจ้ะแต่ปีนี้ดอกไม้ไม่ค่อยมีเลย จ้ะ ดอกไม้ ของมหาลัย นี่ก็ที่พากันเดินกลับบ้านที่นี่ ยายอิ๋วเดินไปรอเลยหน่อยจ้ะไป กลับบ้านเถอะ นี่ ขากลับบ้านเด้อพี่น้องอันนี้หน้ามหาลัยจ้ะ พวกยากำลังเดินกลับบ้านยา พากันดูดอกไม้แป๊บหนึ่ง โอ้ย เข้าไปดูที่นั่งเด้อขออนุญาตเด้อ พี่น้องดอกเออทิวลิปเนาะ งามจ้ะ ดอกทิวลิป ดอกไม้สวยโอ้ยสมุกที่ตัดที่ตัด อืมยายอิ๋วเข้าไปแล้วจ้ะ สวยยากกับที่เขาที่นี่ นี่ก็สวยทั้งนี้ นี่ก็ตะเปามันก็เป็นนั่น นี่ที่จอดรถ มาเข้าไปดูเนาะ ไปตามเข้าไป นี่จ้ะ ดูดอกไม้ก้อนนี่ เรียกดอกทิวลิป เนาะใช่ไหม
ทูลิปผ่าน
อืม
เอ่ออะไรวะทิวลิปเหรอ
สวยๆก็เรียกว่าทิวลิปนะคิดว่า นี่จ้ะ นี่จะดอกไม้นี่ก็
ไม่รู้นะภาษาไทยไม่รู้นะ
โอ้ยดอกสีเหลืองดูกันเนาะ สีเหลืองนี่ก็สวยสีเหลืองสีส้ม สวยๆเลยแต่กระเดียดส่องเด้อเห็นชัดไหม
สวยอะ
สวย แลย้อนไปตรงนี้จ้ะ มันไม่มากเหมือนทุกครั้งแต่มันก็สวยเนาะ อันนี้ก่อนยาย เดี๋ยวนี้ก่อน ข้างล่างก็มีจ้ะ นี่คือวนปวกจ้ะ มีปวกสูงอยู่ตรงนี้ <laughs> หน้ามหาลัยนี่ ดูตรงนี้ ย้อนแสง ไปดูตรงนั้นก่อนเนาะค่อยลงมาตรงนี้ ย้อนแสงไป โอ้นกบัวสะไอ้ นกนกนางนวล มีไข่ไหม
อืมไม่ใช่ดอก ลูกมันลูกมัน ลูกมันลูกมัน
อุ้ย
ลูกมันอยู่นี่
นี่นี่ลูกนี่นี่นี่แต่เก็บจิกหัวยาเลยจ้ะ เฮ้ย
ที่ขี่รถหัวเรานี่
จิตีนะ
อืม
โอ้ยไม่รู้นะ
โอ้อยู่ไปเถอะ
ไม่ได้เอาดอก
อยู่ไปเถอะ
ไฟจุ่ม ไอ้จุ่มมันฟากันแบบนี้หรอวะโอ้ยไปกันเด้อจ้ะอยู่ไม่ได้ละมันห่วงลูกไม่รู้เนาะ
อยู่ บ่อยู่ตรงนี้ลูกมันอยู่นี่ ขังอยู่ในปุ่ม
นี่จ้ะ อือฮะแล้วเห็นรังอยู่มีตัวมิ้นออกแม่ตอนนี้ไม่ออกไอ้หนูก็ว่าจะเงือมองดูว่ามันมีอะไรเด้งเฉยๆไว้มันวนมาอย่างไว
หายไปไหน
มันก็ลงไปรักมันแล้วน่ะ นี่จ้ะพี่น้องเขาอยู่ในรัง
ไหน
ฮะ
โอ้ใช่นั่นแหละมันมันกกลูกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
แค่การเขาไป โดนไหลนี่เอง
ไอ้จุ๋มอะไรวะโดนไล่วะล่ะ
ตรงนี้นะ
จ้ะ เห็นตัวเขา นี่นะข้างหน้านอนหมอบอยู่นั่นน่ะ เขากกไข่เขากกไข่เขากกลูกนู่นน่ะตาบ้องแบวอยู่
ลูกเขา
อ่า
เพราะที่จริงลูกมันใหญ่ที่จริงลูกมันใหญ่
เห็นไหมจ๊ะ นกนางนวลดีนั่นน่ะ
นี่ทั้งนี้ทั้งนี้
พันใหญ่เนี่ย
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
มันจะไปจิกหนูเด้
โบมาทางนี้มา
เออนี่นะไปละ
นี่ยืนยืนตรงนี้ดูดิยืนตรงนี้
ไปละ นี่นะที่ไข่ไหม
ไข่
ที่ไข่นี่
อืม ไข่สามลูก
ให้ดูด้วยจ้ะ มันมาแล้ว นั่นจ้ะ ไข่เขา เขามีไข่ ไข่อยู่สามลูก
เผลอๆที่จริงมันจะต้องเป็นลูกกระโดดแล้วเด้
อืม
ออกลูก
ปกติหมูสันมันไข่นี่มันจะไข่ที่ขาวมันจะนี่ยาย
บอบอบออันนี้แหละ
นั่นจ้ะแม่เขาไปอยู่บนยอดเสาไฟนู่น
<laughs> แล้วมันก็ล่อนลงมาเด็กเรา
ไอเราแค่ดูเฉยๆมันก็ห่วงนะ
มานี่
เราเดินดอกไม้มันไม่รู้มันอยู่ตรงนี้ไง <laughs> ไป
ที่จริงมันจะต้องไข่พักนี่เด้
จ้ะ จ้ะ
ตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนไม่นู่น
ไหน
มันมีลูกใหญ่แล้วอันนี้มันหนาวนะ
อือฮะ อ่าจ้ะ
ไม่ออกมานะ
ดอกไม้
มาละมาแล้ว
ตอนนี้อยู่หน้ามหาลัยกันจ้ะเห็นนกก็ บินโฉบไปโฉบมานกนางนวล
มันจะ มันจะจิกหัวเรา
มันจะหวงลูกมันหวงรังไข่มัน
นั่นนั่นนั่นมันจะไม้เลยนั่นนั่นนั่น
วนมาแล้ววนมาอีกแล้ว
เออ ไปอยู่กับลูกมึงอ่ะ
วนมาอีกนกนางนวลจ้ะ
มันจะ
ญาติดาก็ยายอิ๋วก็พากันดูดอกไม้เฉยมันก็หวงลูก
นั่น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 
วนมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวนโฉบไปโฉบมา
นี่ นั่นไง
อ่ะ อ่ะ แกแก
ไปซะนะ
แกลูกแค่นะแก รถเมล์
ลบหมดละเออ
รถเมล์เบอร์สามสามก็ผ่านโรงพยาบาลนะแกเนาะ อือ ไปทั้งบ้านยาดาว รถเมล์ ไปจ้ะต่อ
นี่วะ
อันนี้สีแดงจ้ะ สีแดงสีชมพูอ่อน ทิวลิปคือกัน
เต็ม
นู่นอีกไปดูตรงนั้นเนาะจ้ะพ่นหนีนกอ้อมหนีนกกันเด้อนี่ นี่ก็ทิวลิป อันสีนั่นสีม่วงอ่อนๆนี่จากอะไร ลบหนีนกกันจ้ะ โอเคจ้ะตอนนี้เราก็จะเดินออกจากมหานามหาลัยจะผ่านกลับบ้านแหละ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอจ้ะ เจอกับย่าดาว นอร์เวย์ใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ